5 สุดยอดอาหารที่จะช่วยล้างพิษออกจากตับทำให้ไขมันที่พอกตับของท่านเนี่ยลดลงภายใน 3 เดือนเนี่ยนะครับเห็นหน้าเห็นหลังเลยทีเดียว โอเคครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 สุดยอดอาหารครับที่จะช่วยนะครับล้างพิษออกจากตับของท่านนะครับ และจะทำให้ไขมันที่พอกตับของท่านเนี่ยลดลงไปทีละน้อยทีละน้อยภายใน 3 เดือนเนี่ยนะครับเห็นหน้าเห็นหลังเลยทีเดียวโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ โอเคครับคราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับ5สุดยอดอาหารที่จะล้างเซลล์ตับของท่านนะครับให้สะอาดปิ๊งปิ๊งเลยนะครับรวมทั้งกำจัดไขมันเกาะตับได้เร็วมากๆครับถ้าท่านทานสิ่งนี้เป็นประจำเพียงแค่3เดือนและนะครับลดอาหารที่ทำลายตับของท่านนะครับไขมันที่เกาะตับของท่านเนี่ยจะลดลงไปมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าอาหารอะไรที่จะช่วยให้บำรุงตับผมอยากให้ท่านรู้เกี่ยวกับ อาหารอะไรที่จะทำให้ตับของท่านเนี่ยมีไขมันเกาะแบบสุดๆนะครับหลายๆท่านคิดว่าการทานไขมันเยอะๆสิจะทำให้ไขมันเกาะตับผมบอกว่าลืมความเชื่อผิดๆนั้นไปซะเอาโยนทิ้งไปเลยนะครับไขมันเกาะตับเกิดจากการทานน้ำตาลการทานแป้งหรือการทาน อาหารที่มีฟรุกโตสนะครับมากจนเกินไปทำให้ตับทำงานหนักจนมีไขมันเกาะตับครับแล้วอะไรที่มีฟรุกโตสก็คือผลไม้ที่หวานๆนะครับโดยเฉพาะน้ำผลไม้นะครับผลไม้ทั่วไปนะครับที่ไม่ได้หวานมากท่านสามารถทานได้ในปริมาณที่ไม่ได้เยอะเกินเหตุเกินการแต่ผลไม้หวานๆอาจจะลดลงนิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำผลไม้ผมไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันมีน้ำตาลต่อ1แก้ว เท่ากับน้ำอัดลมไม่แตกต่างกันนะครับคราวนี้เราไปดูอาหารที่จะช่วยล้างตับของท่านให้สะอาดทำให้เซลล์ตับของท่านแข็งแรงอันดับแรกครับนั่นก็คือผักในตระกูลกะหล่ำครับไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีหรือว่าพวกดอกกะหล่ำก็ตาม ผักพวกนี้ครับจะดีต่อสุขภาพมากๆเป็นผักแป้งต่ำโปรตีนสูงนะครับรวมทั้งมีสาร antioxidant นะครับต่อต้านการอักเสบของเซลล์ตับลดไขมันที่เกาะตับได้นะครับรวมทั้งกับทำให้ภาวะดื้ออินซูลินที่ทำให้เราเสี่ยงเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับลดลงด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยนะครับเรื่องของนะครับไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีไม่ว่าจะเป็นดอกกระหล่ำต่างๆนะครับ ต่อมาครับอาหารชนิดที่2นั่นก็คือเห็ดครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอมเห็ดหูหนูเห็ดนางฟ้านะครับได้หมดเลยนะครับในกลุ่มของเห็ดเนี่ยนะครับจะมีสารที่ชื่อว่ากลูตาไทโอนสูงมากๆซึ่งตัวสารกลูตาไทโอนเนี่ยจะบำรุงเซลล์ตับได้ดีมากๆครับแล้วสามารถที่จะช่วยให้ตับเนี่ยล้างพิษออกจากเซลล์ได้เร็วแบบสุดๆและยังป้องกันเหมือนโล่ป้องกันนะครับสิ่งต่างๆที่จะมาทำลายเซลล์ตับในอนาคตด้วยนั่นเองครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่3ครับนั่นก็คือกระเทียมครับ เรารู้กันอยู่แล้วครับว่ากระเทียมเนี่ยเขาเรียกว่าแบบ ความสามารถเขารอบด้านเป็นสมุนไพรไทยที่แบบความสามารถรอบด้าน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีความสามารถเยอะสุดๆจนแบบท่านอาจจะคาดไม่ถึงนั่นก็คือเรื่องของลดการอักเสบของเซลล์ตับลดการอักเสบของร่างกายลดความเสี่ยงมะเร็งต่างๆรวมทั้งสามารถฆ่าเชื้อต่างๆเช่นแบคทีเรียเชื้อราไวรัสรวมทั้งยังมีวิตามิน B1 ที่สูงมากๆดีต่อสุขภาพและสามารถที่จะลดไขมันเกาะตับได้ดีมากๆนั่นเองครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่4ครับซึ่งผมชอบทานมากๆครับและชาว ketogenic diet ที่เป็น Healthy Ketogenic Diet นะครับก็ชอบสุดๆนั่นเองนั่นก็คืออะโวคาโดหรือ King of Fruit ของกลุ่มชาว Ketogenic Diet ครับตัวอะโวคาโดเนี่ยมีสารกลูตาไทโอนที่สูงมากนะครับมีสาร antioxidant มีสารต่อต้านการอักเสบของเซลล์ต่างๆนะครับรวมทั้งยังมีทั้งโพแทสเซียมและแมกนีเซียมที่สูงครับทำให้ท่านทั้งสุขภาพดีนะครับเซลล์ไม่เกิดการอักเสบนอนหลับได้ง่ายขับถ่ายได้ดีนะครับและมีไขมันชั้นดีสูงซึ่งจะช่วยให้ร่างกายรู้จักการเผาผลาญไขมันมาใช้เป็นพลังงานทำให้นะครับร่างกายเผาผลาญไขมันส่วนที่แย่ๆที่ทำให้ร่างกายเราแย่นั้นออกมาเช่นในตับในหลอดเลือดนั่นเองนะครับและอันสุดท้ายครับข้อที่5ครับ extra virgin olive oil ต้องเป็น extra virgin เท่านั้นถึงผมถึงจะแนะนำเพราะว่ามันผ่านกรรมวิธีน้อยมากนะครับมีสารที่ทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบน้อยมากรวมทั้งยังจะช่วยบำรุงเซลล์ตับนะครับมีไขมันดีที่สูงมากนะครับและลดการอักเสบของตับได้ดีมากๆรวมทั้งยังมีความสามารถในการลดนะครับภาวะการดื้ออินซูลินซึ่งเสี่ยงการเป็นเบาหวานในอนาคตได้นั่นเองและนี่ก็คือ5สุดยอดอาหารที่จะทำให้ตับของท่านนั้นสะอาด เหมือนใหม่อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนั่นเองครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ บ๊ายบาย